โอ้ ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ พรานนนท์ใส่บ่วงถืกครับ ป๊าด โตบักใหญ่เลยครับ <laughs> บาดนี้ สวัสดีครับ บ่าวลูกติดเด้อครับ นี่ครับ มาหากู้กับเด้อครับ ตอนเช้าๆ กับพรานอาพรานนนท์เด้อครับ กู้กับอยู่ดง บ่แม่นท่งนาเด้อครับ พรานอาย่างกู้กับอยู่พุ้นครับ ส่วนพรานนนท์เมียด่าอยู่พุ้นเด้อครับ พรานอาว่าบ่ลั่นครับ ครับ ลูกติด โอ้ย ดีดครับ บ่ถืกครับ ครับ ฮอยหนูเข้าอยู่ครับ ดีดแต่บ่ติดครับ นั่นแหละ อยู่ซื่อนานั่นแหละ เมื่อคืนก็มายามอยู่ครับ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ฮอยหยังมากินอยู่เลย
ฮอยหนูนั่นล่ะ
หนูจบด็อกเตอร์บ่
<laughs> พรานอาหนูจบด็อกเตอร์ โอ้ย มันเหยียบจะจมน่ะ มันบ่ลั่นนะ ใส่เหินแฮง ใส่ติดดินแฮง ฮอยหนูเข้าอยู่ครับ พี่น้อง เออ อยู่ป่าอยู่ดง หนูป่าหนูดงหนูสลาดบ่ ตัวนี้จุ้ยจนแป้นแต่ว่าบ่ อันนี้ จุ้ยจนแป้น เอ้ย ห่ำครับ
ป่าหาบ่
<laughs> พรานอาว่าจูดป่าหาครับ พี่น้องเอ้ย หนูหายากแฮงหลาย พรานนนท์กู้บ่วง ตัวนี้บ่มีฮอยกิน
มีกัน
มีบ่
จักหนูหยังกิน
ดีดหลังเดียวครับ อยู่พุ้น โอ้ย ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ พรานนนท์ใส่บ่วงถืกครับ ป๊าด โตบักใหญ่เลยครับ <laughs> บาดนี้ พุ่น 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 มันถืกใส่ มันจะถืกข้างโตบ่ เอา เอา จับเอา จับเอา โอ้ย หนูน้อยครับ หนูใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้วบ่ พี่น้องเอ้ย พรานนนท์ บ่ ทางเส้นนี้บ่ได้ใส่นะ บ่ บ่ หนู ไอ้หนู หลังนี้กู้ไปจัง บ่ พรานนนท์ใส่ถืกหนูครับ หนูพุกครับ พุกมาถืกเด้อครับ หนูหายากยาก อ๋อ บ่แม่นบ่ มาใส่ฮอยเก่าครับ ตัวนี้ก็บ่แม่น ฮอยเก่า
เบิดแล้ว
ฮอยเขา ฮอยเขายิงครับแถวนี้ โอ้ย ฮอยมันทางขนาด นะครับ ยังอีกหม่องหนึ่ง ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ฮอยเขา อ่อยเขา ทางพุ้นก็เป็นป่ายางครับ เอ้ย ครับ ฮอยเขา ถางเขาไป อ่อยเขายิงครับ ตอนอยู่ดงเลยครับ บ่ได้อยู่ทุ่งนา ครับ เหลืออีกหม่องหนึ่งครับ เดี๋ยวพ่อลูกติดพาไป กู้อีกหม่องหนึ่งครับ ใส่ไว้สองหม่องครับ มาครับ หม่องที่สองครับ หม่องสุดท้าย พรานนนท์สิพ้อบ่วงหมดสุลังบ่ครับ มึงป่าหญ้าสูงท่วมหัวครับ พรานอากะจักสิเห็นกับพ้อบ่ ใส่ไว้มึง โอ้ย โอ้ย
พี่นอนนี่หัวมึง พี่นอน พี่นอนนี่หัวมึง ส่งไปไปส่ง โอ้ สับสนเนี่ย ไอ้หนูมันฉลาด เอาไม้เขี่ยกินบ่วะ
พรานอาว่าหนูมันฉลาด เอาไม้เขี่ยกินแล้ววะ
หนู เออ นั่นหนูเขาบาลานนี่บ่ มันยกขึ้นปั๊บลั่นปุ๊บเลย
เออ หญ้าสูงท่วมหัว ใส่แน่ๆ เนาะ บ่วงเนาะ กับนี่เนาะ เอ้ย เนาะ โอ้ ดุดป่าดุดดงออกมาครับ โอ้ย โอ้ย นกขุม ตกใจนกขุมครับ เอา บ่วงอยู่ไสน้อบาดนี้น้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ที่ว่างหนึ่งบ่าวลูกติดใส่อยู่ข้างใน ใส่บุ้ย โอ้ย พุ่น ลงมาใกล้เลย เออ เหมือนครับ ใส่มนป่ามนดง ใส่ พาหน้าว่าหนูบ่หิวข้าวบ่ เอาข้าวมาใส่กับบ่กินว่าซั่น บ่วงแถวนี้กู้ยัง หญ้าสูงท่วมหัว แนมบ่เห็นฮอดคน โอ้ย หนูหายากพี่น้อง มันมีหนูอยู่เลยครับ ฮะ เอ้า ทางมันนี่กูว่ากูใส่อยู่นะ หกลายก็หาบ่วงบ่เห็นแล้วพี่น้อง เอ้ย
ฮะ
อ๋อ โอ้ย
ครับ บ่ได้กินเพราะหลัง พายจนหลังเอว
อิ้ว บ่ใส่ทางนี้ พรานนนท์บ่ใส่เลย
ขนาดทางงามกันยังบ่แล่น เบิดบ่ มีคำนั้นมา
เมื่อคืนได้อยู่นี่สองโตครับ หากบ่ได้ถ่ายให้มึง
เออ
โอ้ย พี่ ฮอยหนูมันออกมาหากินนะพี่ครับ มากัดเมื่อคืนนี้เอง เอ้า พรานนท์ เอ้า บ่วง เอ้า <laughs> โอ้ มึงพรานอาพายกลับ พายสิ บ่ถึงหนูพอโตครับ กลับ
เออ มันมีอันอีแปะหลังหนึ่งได้อยู่ใช่ปะ
เอ้า
อยู่หน้าขัวเลยจำได้
เออ แถวนี้
ย่างกัน หมุน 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 หมุน
<laughs> ใส่เองลงเองครับ
พี่น้องก็บ่นิ้วแย่มันลั่นเลยเว้ย
เอาครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้แล้วครับ คันชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวลูกศิษย์นำแหน่เด้อครับ